ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหร้อนแรงนะพี่โอนะ
แหม ฟ้าเปิดกันเริ่มเลย
ใช่ ทั้งอากาศทั้ง ทาวน์เฮาส์ในโครงการนี้เลยพี่โอ
ใช่ใช่
ร้อนแรงพอๆกัน แต่
ครับผม
ที่ต้องสำคัญที่สุดเลยคือท่านใดนะที่กำลังมองหาที่พักอาศัยนะ เป็นทาวน์เฮาส์ใกล้โลตัสอุตรดิตถ์ต้องย้ำนะว่านี่อยู่ในโครงการนิราทาวน์โฮม
ครับผม อ่า
นะครับ ราคาประเมิน 1,350,000 บาท เราไม่ขายนะวันนี้นะ มาจัดโปร2หลังสุดท้าย
ใช่ ครับผม
กับราคาเพียงแค่
1,180,000ครับ
1,180,000
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
โอ้โห ราคาพิเศษแบบนี้
ขอบอกเลยว่า
ห้ามพลาดนะ
หลังนี้พร้อมเข้าอยู่สินเชื่อจัดเต็ม
ถูกต้องแต่เต็มไม่พอเงินเหลือ
ครับผม
ก็อย่างที่ยอกบอก1,350,000ธนาคารประเมินให้1,350,000 เราไม่ขายจัดโปรไปเลย1,180,000ไป
ครับ ขยับมาหน่อยเบสนี่ครับผมวันนี้ก็
นี่เลย มาเลยอยู่กับที่นี่นิราทาวน์โฮมนะเหลือเพียง2หลังสุดท้ายนะครับ
นิราทาวน์โฮม
ครับผมแล้วก็ตรงนี้อยู่ที่ไหนซอยธานีใช่ไหม
อยู่ซอยธานีก็ห่างจากโลตัสเพียง1 กิโลครับอยู่ใกล้ๆโลตัส
ก็อันนี้รวมมาถึงบ้านแล้วนะ1 กิโลแต่ถ้าจากหน้าปากซอยเนี่ยก็คือจากโลตัสมาก็ประมาณ500
ครับผม
เมตร
ครับ
นะครับ ถึงซอยธานีนะ มานี่เลยก็นี่เลยมีเพื่อนบ้านชัดเจนนะ
ผม
สังคมดีบ้านหลังใหญ่หลังโตกันหมด แล้วก็ที่สำคัญในโครงการนี้ถมดินยกสูงขึ้นมาแล้วนะจากถนน
ครับผม
แล้วก็ให้ถนนไว้กว้างขวางเลย
กว้าง
นี่
แล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็มีรูช่องระบายน้ำนะครับ
ถูกต้อง
น้ำไม่ท่วมขังแน่นอนครับ
ไม่ท่วมขังแน่นอน เพราะยกสูงมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตพร้อมนะสาธารณูปโภคพร้อมเนี่ยเรายังเห็นได้เลยรถผมจอดด้านโน้นนะ
ครับ
ยังจอดคู่กันได้อีกส่วนกันได้อีกนะสบายๆแล้วก็ในที่นี้ก็มี9หลัง
อ่า ครับผม
นะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นของเราเหลือเพียง2หลังสุดท้าย
ก็ สองหลังสุดท้าย
นี่ก็เพิ่งโอนกันไปนะพี่โอนี่เขาก็กำลังจะเข้ามาอยู่กันละ
อันนี้ก็ มีต่อเติม
ใช่ครับนี่เลยครับนี่เลยเราเข้ามาก็จากโครงการก็อยู่ทางฝั่งขวามือ
ต่อเติมส่วนหน้าบ้าน ครับผม
ฝั่งนี้เลย นะครับ2หลังสุดท้ายละของโครงการนี้นะครับ กับนิราทาวน์โฮมนะ
ครับ
ครับผม อ่ะพี่โอเปิดหลังไหนดีเท่ากันใช่ไหม เนื้อที่ใกล้เคียงกันแล้วก็แต่แบบบ้านก็เหมือนกันใช่ไหม
อ่า ผม
อ่ะมา
ขนาดตัวบ้าน
ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะพี่โอให้พี่โอเลือกเอาหลังไหน
ต่างกันที่ เอาหลังนี้ดีกว่าหลังนี้
เอาหลังนี้อ่ะ โอเค ถ้าเป็นหลังนี้ก็
ก็หลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ
ใช่
บนเนื้อที่ 25.9 ตารางวานะครับครับ
ต้องย้ำว่าเป็นมือหนึ่งนะ
ครับผม
ครับ แต่วันนี้เรามาจัดโปร resale กัน
ครับ
นะครับ ก็กับราคาเพียงแค่1,180,000ต้องย้ำคำนี้นะ
ครับผม
นี่เลย
จากราคาแบงค์ที่ปล่อยสินเชื่อให้ก็ 1,350,000 บาท
เอางี้คุณได้กำไรได้แต่คุณตัดสินใจซื้อแล้วเพราะคุณซื้อถูกกว่าราคาประเมินธนาคาร
ครับผม
นะครับ ก็จัดเต็มเงินเหลือกันไปนะครับ
ครับ
ถ้าท่านใดที่ต้องการใช้สินเชื่อ เรามีบริการดูแลให้นะครับ เดินเข้ามานี่เลยกว้างขวางนะ
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับใช้เป็นลานลงจอดรถได้นะครับต่อเติมมือของเขาก็ได้
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ยังเหลือ2หลังสุดท้ายนี้นะครับ
อ่า ก็ บรรยากาศก็เพื่อนบ้านเต็มหมดแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ก็ส่วน ด้านหน้า ก็มีการจะเตรียมต่อเติมข้างใน
ก็เป็นแนวสไตล์โมเดิร์นกับผสมกับ
ครับผม
loft นะพี่นะเดินเข้ามาก็เจอเป็นบันไดยกสูงขึ้นมานะครับก็เป็นกันลื่นนะปูกระเบื้องกันลื่นไว้เรียบร้อย
ก็
ด้านฝั่งข้างก็เป็นหินกาบสีดำสวยๆนะครับ
ครับผม ก็ออกเป็นแนวหินนี่เพิ่มค่วาม
ใช
soft เบาแล้วก็เย็นหน่อยนึง
เป็นโมเดิร์
ครับผม
นแนว loft เลยล่ะก็เป็นสีเทา
ก็ส่วนระเบียงหน้าบ้านก็ให้พื้นที่ไว้กว้างพอสมควรเนาะ
นะครับ ถูกต้องจอดรถสุดคันอ่ะจอดรถ4ประตูรถยาวรถอะไรได้หมดเลยพื้นที่ด้านนี้สามารถใช้จอดรถเก๋งได้รถมอเตอร์ไซค์ได้หรือว่าเป็นลานกิจกรรมกับครอบครัวก็ยังได้
ครับผม ครับ
นะครับถนนที่คุณเห็นไว้กว้างขนาดนั้นน่ะใช้กันเพียงแค่9หลังคาเรือนพี่โอ
ใช่ครับผม
สบายไม่ต้องไปแย่งใครใช้นะเพราะตรงนี้ก็เป็นถนนของโครงการมันก็จะมีเฉพาะ 8-9 คนที่อยู่ในนี้นี่แหละใช้ร่วมกันไม่วุ่นวายแน่นอน
ใช่ ครับผม
นะครับเดินเข้ามาในห้องโถงเป็นไงพี่โอ
ด้านใน ครับผมก็เป็นห้องโถงกว้างๆเลยทีเดียวนี่ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางปลูกไว้ปูไว้ เพื่อปรับคล้ายๆแบบโซนแบบซอฟๆสบายๆ
มันก็เดินแบบสบายเท้านะกระเบื้องยางนะครับก็โซนนี้ก็เป็นโซนห้องรับแขกแล้วกัน
ใช่ ครับผม
นะครับ ก็พื้นเป็นกระเบื้องยางผนังก็ให้เป็นสีขาวอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นหินกาบสีดำนะครับเทานะ
ครับ ครับผม
ฝ้าเป็นแบบฉาบเรียบซีไลน์นะครับมีไฟดาวไลท์ติดตั้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ในส่วนพื้นที่แรกแล้วกันเนาะ ครับผม
ครับผม
ก็ฝั่งเดินเข้ามาฝั่ง พอฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เจอห้องนอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินเข้าไปดูเลยนะครับประตูติดตั้งไว้เรียบร้อยฝั่งนี้ก็จะเป็นมีกระจกฝั่งหน้าบ้านก็มองเห็นหน้าบ้านเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมครับวันนี้เมสเสจของเราพามาชมทาวน์โฮมนะครับของโครงการนิราทาวน์โฮมนะครับ
ใช่
เหลือ2หลังสุดท้ายนะครับห้ามพลาดวันนี้เราจัดเซลล์กันสุดๆเลยทีเดียวนะครั่บจากราคาที่สินเชื่อปล่อยให้ก็
ใช่ ใช
1,350,000 เนาะ
ครับ
วันนี้มาจัดให้
1,180,000
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะแต่สำหรับตัวบ้านนะจัดเต็มพร้อมเงินเหลือแน่นอนนะครับเพียงสองหลังสุดท้ายให้โอกาสคนที่พร้อมตัดสินใจนะเมื่อกี้ชมห้องนอนที่หนึ่งไปแล้วพี่โอพาชมห้องนอนที่สองหน่อย
ครับ นี่เป็นห้องนอนที่2นี่บรรยากาศมินิมอลนี่มันมินิมอลได้ด้วย
ใช่ ก็สำหรับครอบครัวแบบขนาดไม่ใหญ่มากนะอยู่กัน 3-4 คนนะพี่โอนะผมว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างครบนะครับตัวด้านหลังนี่ก็มีเป็นกระจกไว้ให้นะเพื่อความส่องสว่างเนาะแล้วก็
<laughs> ครับผม ครับผม
พวกระบบไฟฟ้าพวกอะไรเนี่ยเขาเดินสายลอยไว้ให้หมดละ
ครับผม
นะครับ ใช่
ซึ่งเป็นทาวน์โฮมที่คุ้มค่ามากๆนี่
ห้องกว้างนะสำหรับ2ห้องนอน1ห้องน้ำเนี่ยห้องกว้างนะครับสามารถวางเตียง5ฟุต6ฟุตได้เลยนะแต่ที่
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกวางเตียง5ฟุตพี่โอพื้นที่จะให้เยอะแล้วก็ผนังให้เป็นสีขาวพื้นตัดกระเบื้อง
ครับผม
เป็นลายไม้สักสีน้ำตาลอ่อนไว้อยู่ละ คืออันเนี้ยแต่งยังไงก็สวยห้องเนี้ย
คุณแฟร์ถามว่ากู้เต็มไหมโอ้โห เรียกว่ากู้เกิน เหลือ
ก็เอาตามเครดิตลูกค้าแล้วกัน
ครับผม
นะครับก็อย่างที่เราบอกราคาประเมินธนาคาร1,350,000 เราจัดโปร1,180,000เนี่ยมัน
ครับผม
cover กันอยู่แล้วนะครับที่เหลืออยู่ที่เครดิตคุณลูกค้าเลย
ครับผม
ไอ้ส่วนตัวนั้นมาคุยกันอยากให้เข้ามาคุยกันมากกว่านะเรา
เราพาไปชม
ใช่
1ห้องนอน2ห้องนอนอันนี้พาชมห้องน้ำ
ใช่เพราะตัวนี้เป็น2นอน1น้ำใช่ไหมพี่โอ
ครับผม ครับผม
ครับ2ห้องนอน1 ห้องน้ำเนาะครับโอ้โหห้องน้ำเขาก็ทำไว้ให้สวยเลยนะพี่โอนะ
ห้องน้ำ ครับผมให้ห้องน้ำไว้พื้นที่ใช้สอยนี่กว้างเลยทีเดียวนี่สบายสบายแบบไม่อึดอัดเวลาอาบน้ำอ่ะ
ครับ ก็แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะ ก็สำหรับก็ผนังก็เป็นลายหินอ่อนนะครับพื้นเป็นตัว สีเบจนะครับดูแลง่ายนะครับห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็ตกแต่งเป็นสีขาวนะ
ครับผม
มี ตัดลายกระเบื้องเป็นลายโมเสกนิดนึงสำหรับโซนอาบน้ำเนาะโอเคตรงนี้ผมว่าชัดเจนสวยครับดูมินิมอลครับ
ครับผม เสร็จจากห้องน้ำห้องนอนโถงเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่ใช้สำหรับ ตรงนี้ แล้วแต่ผู้อยู่อาศัยดีกว่าว่าคุณจะบิ้วหรือคุณจะ ปรับปรุงเพิ่มเติมยังไงแล้วแต่
เอาให้มันเหมาะกับสภาพชีวิตคุณแล้วกัน
ชีวิต ครับผม
ว่าคุณต้องการใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบไหนถ้าเป็นผมผมก็จะกั้นม่านตรงนี้นิดนึง
ครับผม
นะหรือไม่ก็กั้นเป็นประตูกระจกนะพี่โอตรงนี้นะโซนนี้ก็จัดเป็นเอาไว้เป็นโต๊ะทานข้าวเล็กๆได้
ครับผม
นะครับมีซิงค์ล้างจานเล็กๆน้อยๆเพราะเขามีต่อท่อมาให้ละอาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาเอาไว้วางสำหรับ
ครับ
ไมโครเวฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานเบาๆหน่อย
อ่า ครับผม
นะครับเพราะอะไร
ก็
ทาวน์เฮาส์2นอน1น้ำมีห้องโถงใช่ไหมมีห้องทานข้าวมีห้องน้ำ
ครับ ครับผม
ด้านหลังยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเพียว
ครับผมก็ยังสามารถมาต่อเติมเนาะ
นี่เลย เป็นครัวได้นะด้านหลัง
เป็นครัวเป็นซักล้าง
ถูกต้อง
ก็ หรือจะเก็บของก็เพิ่มเติมได้แล้วแต่
ใช่พื้นที่ใส่ครบอะตรงเนี้ย
แล้วแต่ความเหมาะสม อืม
เนี่ยเพราะเราก็ไม่กล้าส่องไปฝั่งด้านข้างบ้านนะที่เขาแต่งสวนไว้สวยนะผมบอกเลย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เนี่ยพื้นที่เป็นมินิมอลมากนะครับ
ปลั๊กเปิ๊กก็เดินไว้ให้เรียบร้อยละ
ถูกต้อง ด้านหลังบ้านเนี่ยบางทีเราเข้ามาอยู่กันจริงๆนะพี่โอเอาโต๊ะสนามมาตั้งสักตัวหนึ่งจัดสวนหินสวยๆบ่อปลาคาร์ฟสักนิดนึง
ครับผม เมื่อกี้ไม่ได้
สบายเลย
แอบดูหรอกแค่ว่าสายตามันผ่านดู
นะอ๋อผ่านไปเฉยเราอย่าไปถ่ายของเขาแล้วกันร่มรื่นสวย
ลมลื่น ครับผม
นะครับ และที่สำคัญมันได้เรื่องค่าทำเลอ่ะพี่โอหลังนี้
ครับผม
นะใกล้โลตัส
ก็อย่างที่บอกใช่ใกล้กับ
ถนนคอนกรีตกว้าง
วงเวียน
ถูกต้อง
บายพาสรอบเมืองนี่คือไปไหนมาไหนนี่สะดวกเลย
ถูกต้อง ใกล้โลตัสใกล้แมคโครใกล้บายพาสแล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันเข้าไม่ได้ลึกเพราะโซนนี้กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรกันแทบจะทั้งหมดละนะครับท่านใดที่สนใจครับกับโครงการนิราทาวน์โฮมครับเหลือเพียง2หลังสุดท้ายนะ
ครับผม อ่า ครับ ก็ บอกเลย บอกเลยนะครับอย่าช้านะครับ
ใช่ครับกับราคาโปรแบบนี้นะไฟลุกจริงๆนะพี่โอนะ
ครับผมโอ้โหขนลุกเลยตอนเนี้ย
<laughs> หมายถึงราคา
โอ้โห แหมตะวันตรงหัวพอดีเลย
อ๋อนี่แหละก็
ไม่ครับราคาด้วยราคาที่มันร้อนแรงเนี่ย
ใช่จัน ก็จันทร์พุธศุกร์นะครับมาติดตามโปรโมชั่นดีๆได้สำหรับช่วงนี้ดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับรีบ
ใช่ใช่ ครับผม
อย่ามัวแต่เล็งกับการมีบ้านสวยๆเดี๋ยวปีหน้าผมบอกเลยปีหน้าดอกเบี้ยจะขึ้นอีกสัก 1-2 รอบ
ครับ
ปีนี้ดอกเบี้ยคงที่ยังมีนะแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยใช้ สำหรับตัวโปรโมชั่นไอ้ตัวดอกเบี้ยคงที่5ปีสำหรับตัวบ้านล้านหลังใช้ได้นะเพราะมันไม่เกิน1,500,000
ครับผม
เพราะตรงหลังริมเดี๋ยวเรานัดโอนกันวันพุธหน้า
ครับ
ใช้เหมือนกันยอดผ่อนแบบถูกกว่าเช่าอ่ะนี้ดีกว่า
อ่า ครับผม
เดี๋ยวเงื่อนไขทัก inbox เข้ามาถามหรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
เบอร์เดี๋ยวบอกรายละเอียดกับตัวบ้านที่
อีกทีก็ได้ครับผม
เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาชมเนาะก็วันนี้พามาชมนิลาทาวน์โฮมนะครับตั้งอยู่ที่ซอยธานีนะครับห่างจากโลตัสเพียง1
ครับ
กิโลเท่านั้น
ครับพี่
กับทาวน์โฮม2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ
ครับ
พื้นที่ใช้สอยเยอะๆเลยแล้วก็ถนนค่อนข้างจะให้ไว้กว้างขวางเลยนะครับ
ใช่ กว้างมาก กว้างมากกว้างมาก
กับราคาเพียงแค่ 1,180,000 บาทนะครับราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ย้ำว่าจัดธนาคารได้เท่าไหร่พี่โอ
จัดธนาคารได้ 1,350,000 ครับผม
วันนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
1,180,000 ห้ามพลาดถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหน
ก็สามารถนะครับติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดหรือนัดเข้าชมทรัพย์ได้ที่ 0892150222 แล้วก็เบอร์ที่สำนักงานนะครับ 055441456 หรือจะเป็นช่องทาง
ครับ ครับ ถูกต้อง
LINE แอดหรือ Facebook ก็สามารถทัก inbox ทักแชทเข้ามาได้
ใช่
หรือจะวันนี้อาจจะพลาด ดูไลฟ์ไม่ทันก็
ใช่
สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube เนี่ยเรามีช่อง
ใช่
YouTube นะครับหรือแม้แต่ตอนนี้เราก็มีช่องทาง TikTok อยู่แต่ก็ครับผมก็พยายามจะ
ริว
TikTok เดี๋ยวรอไมค์อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปกันไปเรื่อยๆครับ
ถูกต้อง ก็เดี๋ยวย้ำคำนี้เลยครับก็เราดูแลเรื่องการตลาดให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเบื้องต้นนะแล้วก็ที่สำคัญราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงเรื่องนี้คุณมั่นใจได้ตลอดเวลา
ครับ
11-12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วว่าซื้อกับเราเนี่ยเหมือนซื้อกับเจ้าของแต่คุณสะดวกและปลอดภัยมากๆนะครับไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่มาฝากซื้อฝากขายกับเมสเซจนะเข้ามาได้นะครับเข้ามาให้คำปรึกษาฟรีนะเราให้คำปรึกษาฟรีนะครับเข้ามาได้เลยนะ
ครับผม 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 นะ ครับผม ก็วันนี้ก็ฝากไว้ด้วย
ใช่สำหรับที่นี่นะครับแล้วก็ฝากเอเมสเซจไว้ด้วยถ้าสนใจสำหรับ
ครับผม ครับผม
สนใจฝากซื้อฝากขาย
ครับผม
บ้านและที่ดินในจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
ครับ
มาที่ติดต่อที่เอเมสเซจได้
ยิ่งงานฝากขายก็อย่างที่บอกนะครับคุณไม่ต้องเหนื่อยคุณไม่ต้องมาทำการตลาดหรือเราดูแลให้หมดเดี๋ยวนี้ก็ค่าใช้จ่ายหรือว่าการลงทุนอะไรมันสูงนะไม่ว่าจะเป็นค่าบินโดรนทำเว็บไซต์ลงโฆษณาต่าง
นะครับ ไม่ต้องเหนื่อย ต้อง สูงมากสูงมาก เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องอะไรมากพวกนั้นยิบให้ค่าใช้จ่ายที่เรา
ๆครับผม
จ่ายเยอะกันที่สุดทุกวันเลยนะ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
ครับผม
<laughs> ค่าน้ำมันค่าเสื่อมรถซ่อมรถวันนี้ก็ไปซ่อมมาอีกแล้วรถ
ครับผม
นะครับ
ก็ไม่ต้องเหนื่อยเองดีกว่า
ซึ่งอย่างพวกนี้ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ
ปัญหาจุกจิกกวนใจก็โยนมาให้เรา
ถูกต้อง
ค
ดูแลเรื่องแบงค์เราก็ดูแลุให้ฟรี
ณมีหน้าที่
รับเงินอย่างเดียว
ตัดสินใจว่าขายหรือไม่ขายแล้วก็รับเงินแค่นั้นเองครับผม
รับเงินถูกต้อง สะดวกสบายแบบนี้ต้องที่เอเมสนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่โอมีอะไรฝากไว้ไหม
คิดจะพักคิดถึงคิดแคท
อ๋อนึกว่าคิดถึงหนี้สิน
<laughs>
โอเคฝากหลังนี้ไว้ด้วยครับนี่เลยครับ
โอ้ ครับผม ครับสวัสดีครับ
โอ้สองหลังสุดท้ายนะขอบคุณครับ
ครับผม